นี้หม่ามี้จะมา เปิดกล่องจุ่มน้องมอลลี่อีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีตัวนี้ด้วยหม่ามี้ก็ไปแอบจุ่มมานะคะทุกคน พี่เซนกับซึกิก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็จะมาเปิดเองคนเดียวดีกว่า เพราะว่าถ้าเปิดกัน3คนมันจะดูวุ่นวายมาก เพราะว่าหม่ามี้ตื่นเต้น <laughs> เอาเนี่ยตัวเนี้ยหม่ามี้ได้ไปในตู้นะคะ อยู่ในตู้เนี่ยได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวนี้ไปแล้ว ได้ตัวนี้ไปแล้ว อ๋อ อันนี้ V2 ใช่ V1 ได้ตัวเดียว แล้วก็พี่เซนเขาได้ตัวนี้ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนอะว่า อันนี้หม่ามี้จะได้อะไร ไป แกะกันเลยดีกว่า ไม่มีลีลาแล้วค่ะ ไม่มีลีลาแล้วค่ะ ตื่นเต้น ขอย้ายให้ซ้ำ ถ้าซ้ำมาบอกว่าจะให้พี่เซนนะ เพราะพี่เซนมาขอแล้วเฮ้ยได้อะไรอยากได้ซ้ำจ้า เนี่ยนะ น้องมอลลี่ สเปนมอลลี่ แกะเลยนะ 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 ดื้อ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  โอ้ยอยากได้ตัวนี้ น้องสีฟ้า ได้ไม่ซ้ำ เย้ ไหน หาปืนน้องก่อน หาปืน หาปืน นี่ไงปืน นี่นะทุกคน เย้ เดี๋ยวมาใส่ปืนให้น้องก่อนดีกว่า <laughs> น่ารัก ถูกใจ เพราะว่าอยากได้ตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็แบบ คือจริงๆอยากได้ทุกตัวนะ อย่างที่บอกน้องมอลลี่อ่ะ เนี่ย แต่ขอให้ไม่ซ้ำไง เนี่ยมันมีได้อันนี้ หนึ่ง สอง เอ้ย มันไม่ได้อันนี้ดิ อันนี้สิ ชื่ออะไรนี่คนเนี้ย ไหน อ๋อ มินิช็อกโกแลตนี่ไง มันมีได้ตัวนี้เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ มันมีได้3ตัวนี้ไปแล้ว เอ้ย เหลือเนี่ย ต้องไปเก็บอีก <laughs> คือแต่ไม่อยากซ้ำนะ เฮ้ย ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ เขาเป็นแบบ เหมือนสีมิ้นท์ช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ นี่ น่ารัก โอเค ชื่นชมไปก่อน เดี๋ยวเอาไป มาอีกกล่องหนึ่งนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ ก็คือเห็นด้วยความน่ารัก คือพี่เซนบอกว่าคอเนี้ยของเขาอ่ะมันหมดไปแล้ว แต่มาเมียไปจุ่มใน Pop Mart Thailand นะคะ ในออนไลน์อะค่ะ ก็จากจีนส่งมาก็ประมาณ 7 วัน 7-8 วันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่นานมากนะคะ นี่เลย อุ๊ย กล่องเขาก็มีความแบบมี detail นูนๆ เหมือนเจลลี่ น่ารักนะทุกคน มาแกะกันเลยดีกว่าว่ามีจะได้ตัวอะไร อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวไหนก็ได้ น่ารักหมดทุกตัวเลย น่ารักหมดทุกตัวเลย คอนี้หายากแล้ว คือเราก็แบบตื่นเต้นนะ <laughs> ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนมีไหม อย่าว่ามีนะ <laughs> มีตื่นเต้น อุ้ยหนัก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  อุ้ยดูซองดิทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนขนมเจลลี่อ่ะ น่ารัก เนาะ โอเคเรามาแกะกันเนาะหนึ่งสอง เปิด ลุ้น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 หลับตาโอ้โหใหญ่มากเลยอะจับหัว ว้าย ได้สีเหลืองอะตัวอะไรอะ อ๋อน้องนี่น้องคนนี้ น้องเลมอนเหรอ เอนนี่ นี่ ได้น้องตัวนี้ค่ะอันนี้มันเอาไปแช่น้ำได้ปะ หรือว่ามันไม่เกี่ยวอะอะไรเราก็ไม่รู้นะตัวนี้แต่มันน่ารักนะ นี่เขามีน้องตัวจิ๋วมาด้วยกันโอ้ยน่ารัก เป็นแบบ เฮ้ยดูสิ ทุกคน น่ารักมากเลยแต่ตัวน้องตัวใหญ่กว่า เท่ากันนะแต่ว่ามีความหนัก น่ารักจังเลยอ่ะ วันนี้นะคะมามีก็แกะไปแล้ว2จุ่มค่ะทุกคนได้นี่นะคะ น้องตัวนี้ กับน้องมอลลี่ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะมามีจะมาแกะกล่องอะไรนั้นรอไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะตื่นเต้น <laughs> ไปแล้วค่ะวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย